อุ้ยสไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่งคือฉันมีเรื่องให้แกช่วยปะ คือฉันแพ้ไอ้ไรโน่มาวะ ฉันสู้มันไม่ได้วะมันแกร่งเกินกว่าฉันวะ ฉันไม่รู้นะมันใช้พลังอะไรมาจากไหนแต่มันแข็งแกร่งจริงๆฉันต้องการพลังของนาย นายจะช่วยฉันไหมเฮ้ยฉันก็อยากช่วยนายหรอกแต่ฉันกำลังหากับข้าวไปกินตอนเย็นอยู่เนี่ยไม่รู้จะได้อะไรกำลังหาหอยไม่รู้จะเจอไหมนี่หอย โอ้ยสไปเดอร์แมนกูมันยากจนขนาดนั้นเลย <laughs> สไปเดอร์แมนยุคโควิดนี่หว่า <laughs> โอ้ยจะหาได้เจอปะเนี่ยหิวข้าวชะมัดเลยวันนี้ เอาแล้วผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับไอ้มอสไอ้แมงมุมกันอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหโคตรเท่มึงกับกูมันต่างกันปะ <laughs> โอ้มึงแบบมันทันสมัยเกินนะมึงแล้วมึงดูกูโอ้โห เสื้อผ้ารัดจูกูอีกดูจูกูโอ้โหรัดปึ๊ดไปเลย โอ้มึงจะรัดดูตูดกูด้วยโอ้โหซาลาเปาสองก้อนไหมครับโอ้ยไม่ใช่แหละ <laughs> มาเข้าเรื่องกันดีกว่าโอ้โหนอกเรื่องไปแหละวันนี้ผมก็จะเอาสไปเดอร์แมนทั้งสองคนนะผมมาแก้แค้นไอ้ไรโน่ที่มันทำกับไอ้นี่ไว้ครับผม โอ้แต่ว่ามันก็เท่ดิแต่ว่าตัวมึงเอ้ยมึงไม่มีตัวเหรอเนี่ยเฮ้ย นี่ ผมไม่เห็นเฮ้ย อะไรวะมึงเป็นหุ่นยนต์ปะเนี่ย เฮ้ยกูไม่รู้จักมึงเลยวะเฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับอะไรกูจะมาช่วยมึงจะมาต่อยกูทำไม <laughs> งั้นก็ก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปชมกันเลย
A few moments later.
เดี๋ยวผมขอเล่นเป็นไอ้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า ผมชอบชุดมันนะสวยจริงว่ะ มาไปเราตามหาไรโน่กันดีกว่า ไปลุย โอ้โห เอาตามเลยเพื่อน เอามึงจะวิ่งทำไมมีใยโอ้ยยิงใยมาดิจะวิ่งทำไมครับไปตามหาไรโน่กันไป โอ้ได้ยินข่าวว่าถล่มเมืองแถวๆนอกเมืองนะเราต้องไปตาม โอ้ ไปละเฮ้ยเจอมันแล้วมันมาแล้วดูดิมันถล่มโอ้โหเห็นไหม โอ้โหดูโอ้โหมันกำลังทุบคนเล่นเป็นของเล่นเลยว่ะ <laughs> ดูดิมันกำลังทุบคนเอ้ยมันจะโหดเกินไปนะลุยเลยพวกลุยกูมาช่วยแล้วพวกคน ลูกเตะดอกหนึ่งไปก่อนจับการมันเพื่อน จับการมันเฮ้ยมันเป็นอะไรวะอุ้ยโอ้ จับการมันอุ้ยช่วยกู เอาดิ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 เพื่อนกูช่วยอ่ะเอาดิเอาดิกูมีเพื่อนมาช่วยนะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มันทำไมทำแต่กูวะโอ้ยช่ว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 ย สุดยอดมากเพื่อนสุดยอดมากเพื่อน สุดยอดมากเพื่อนอึ๊บนี่เดี๋ยวต้องเล็งเป้าก่อน เล็งเป้าแล้วก็นี่ โหนถีบโหนถีบก็เท่มาดิ กูไปฝึกวิชามาแล้วนี่ไงเอาดิเพื่อน เอาวะกูวันนี้กูมากับเพื่อนนะกูนะเฮ้ยกูมากับเพื่อนกูนะเฮ้ยกูมากับเพื่อนกูนะเฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยมันโกรธมันโกรธมันโกรธใหญ่แล้วมันโกรธใหญ่แล้วอุ้ย โอ้โห นี่ เอาดิโอ้โหเล่นกูซะหนักเลย เพื่อนช่วยกูทีเพื่อน โอ้เอาดิเอาดิให้เพื่อนกูคนเดียวก็โอ้โหก็ชนะแล้ว เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนกูจะมาเฮ้ยเอาเอ้ยโอ้โหมันเล่นแต่กูโอ้โหโอ้โหโอ้กูจะมาให้กำลังใจ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนกูให้กำลังใจมึงลุยเลยลุยเลยลุยเลย ไอ้เหี้ยมายืนดูเฉยๆ โอ้ยใจเย็นเอเลโน่ไหนวะไปไหนวะเอาไอ้เหี้ยเพื่อนกูลากไปไหนละ เพื่อนผมลากไปไหนแล้ววะ อึ๊บอึ๊บเอาแล้วครับผมวัดกันโอ้โห อึ๊บไปไหนแล้ววะ อึ๊บมาละ เตะหน้าไปหนึ่งทีแล้วกันไรโน่ อุ้ยอ๋อโอ้โหโอ้ แรงจัดเย็ดเข้อุ้ยโอ้โหมันเล่นกูเพื่อน เอาเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย จับการมัน ยิงใหญ่ยิงใหญ่ นี่เอาใยกูไปมาเปลี่ยนใยก่อน เอาระเบิดใยไปหน่อยแล้วกันเอา เฮ้ย เฮ้ยมันเร็วเกินไปเป้า <laughs> กูกำลังมันๆเลย เฮ้ยสองคนมันสู้ไม่ไหวกูบอกแล้ว เฮ้ยนั้นผมลอง2 ต่อ 2เลยแล้วกันครับผมไปดูกัน
A few moments later.
2-2เลยเหรอจะไหวปะเนี่ย โอ้ไรโน่2ตัว เฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ย โอ้มันเล่นผมแหละอุ้ย อุ้ย ไปไหนวะเพื่อนอุ้ย เราต้องชนะเว้ย มาเราต้องชนะมันนะ เราต้องชนะมันอุ้ยเพื่อน ต้องชนะ กูต้องชนะ กูต้องชนะ มากูต้องชนะอ่ะ อุ้ยโอ้โหท่านี้อีกแล้ว มาดี มาดีมาดีมาดี เอ้ยโอ้โหไปชอบเลยท่านี้โอ้ท่าขย้ำขี้โอ้โหท่าขย้ำขี้อุ้ยเพื่อน ทำมันติดกันดิ ทำมันติดกันด่วน นี่มานี่มานี่ มึง มานี่ อุ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นอ่ะ เอา มันเล่นชักเขยอปะเนี่ยเอา ไอ้เหี้ยมันเล่นชักเขยอ อีกตัวมึงเล่นชักเขยอได้ไงเนี่ยกูถามก่อน อุ้ยโอ้ยเหี้ยเลือดผม ได้อยู่เว้ยอุ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้โคตรโหดโอ้ โอ้ โอ้ยเลือดเหลือ30ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นช่วยกูก่อนใครก็ได้ช่วยกูก่อนใครก็ได้ ใครก็ได้ เอาเพื่อนผมมันไปไหนวะ โอ้เกือบไม่รอด โอ้ เอาเสียงอะไรวะจัดอยู่เอาเสียงเพื่อนผมปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงเพื่อนผมจริงๆด้วย เฮ้ยเพื่อนกูรอดปะวะ เฮ้ยเพื่อนกูขอพักแป๊บนึงได้ปะเนี่ย กูมาแล้ว พระเอกมาช่วยแล้วโอ้โหมันเล่นคนเดียวเลยวะไอ้นี่อีโหดจริงโหดจริงเพื่อนผมมันทำไมโหดจังวะ เฮ้ยมันเอาคนเดียวลงเลยว่ะ โอ้ โอ้โห เอาแล้วผมจังหวะนี้กูขอเป็นกำลังใจมึงเอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยเพื่อนกูเอา ไอ้เหี้ยเพื่อนกูนี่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 มึงทำเพื่อนกูไว้ เอาเฮ้ย มาดิ มาดิมาดิมาดิ มึงมาดิ เอาเฮ้ย เอา มันเป็นรูปปั้นไปเนี่ย เฮ้ยมันตายยังอ่ะ จับมันไว้อะ เรียบร้อย เอา เฮ้ยแต่ว่าในแผนที่มันตายแล้วนะ แต่ว่าแล้วมันก็ไม่ทำอะไรผมหมดฤทธิ์แล้วเหรอ เฮ้ยไรโน่ มึงหมดฤทธิ์แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยกูปล่อยโดนยังไงดีวะ นั้นมึงก็ไปซะ ไป ตายยังเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันหมดฤทธิ์แล้วอะ สงสัยมันยอมแล้วนะครับผม ไปซะมึงอะ โอ้โหเพื่อนผม <laughs> สู้จนตัวตาย โอ้ย เพื่อนกูจะเอามึงกลับบ้านยังไงเนี่ยเอายิงใยใส่มึงไม่ได้ด้วย ไหนขอดูหน้ามึงดีแป๊บนึง เอ้ยโอ้โหแขนขามึง <laughs> สภาพรับไม่ได้เลยเพื่อนโอ้โหกูสู้ไม่ไหวแล้วเอากูกลับบ้านทีเถอะ ปัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกูเอามึงกลับบ้านด้วยไม่ได้ว่ะเพื่อนเฮ้ย ดูดิตัวมึงทะลุอ่ะตัวมึงทะลุรถกูจะเอามึงกลับบ้านยังไงวะ ยิงใหญ่ก็ไม่ได้ เอาไว้ยังไงดีวะ ผมจะมันไว้ยังไงดีวะ มันสลบอ่ะ เอาไว้ยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดก่อนอ่ะ มาเอาไว้แบบนี้แล้วกันเขาไม่ได้เกะกะผู้คนนะเพื่อน อย่าโกรธกูนะเฮ้ย <laughs> ดูดิโอ้โหกูรับไม่ได้เลยสไปเดอร์แมนกู เดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวแล้วผมให้มันพักผ่อนซะก่อนแต่ว่าป้าพักผ่อนมึงโคตรไม่ได้เรื่องเลยวะ <laughs> งั้นก็แล้วผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายผม ไปละ